วันนี้ เป็นเรื่องที่ มันพูดยากนะ คือ มันไปเข้าเรื่องคนรวยมาก คนมีศักดินามาก แล้วอยากทำอะไรก็ คือไปล่าไปอะไรทำนองนี้และทุกอย่างมันผิดหมดเลย ดูเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าสัตว์สงวนสัตว์อะไรเนี่ย ผมเห็นว่าพลังสังคมตอนนั้นรุนแรงมากครับรุนแรงมาก และในที่สุดก็ ต้องขอบคุณทางเจ้าหน้าที่รัฐ เหล่านี้ครับ เห็นไหมครับว่าทุกคดีที่ผมเข้ามา สนใจเนี่ย ผมจะอยู่ ฝั่งเดียวกันกับเจ้าหน้าที่รัฐตลอดเลย นะครับ มีคดีนี้แหละครับคดี ที่พวกเราอยู่ตอนนี้ ผมก็มีมาตรฐานความเห็น ของผมเหมือนเดิม นะครับ แต่ผมอยู่ ความเห็นผมมันอยู่ตรงข้ามกับเจ้าหน้าที่รัฐ ก็คือคดีนี้นะครับ ดังนั้นผมต้องเคารพ ตัวเองผมก็ต้องเคารพตัวเองว่า ผมเห็นอย่างนั้นแล้วอะ ไม่น่าพลาดไปจาก สติปัญญาและก็ ภูมิของผมนะที่เห็นว่า อะไรควร อะไร จะบอกอะไรผิดไม่ผิดยังไม่ได้นะ อะไรที่ควรน่าเชื่อถือ อะไรควรใช่ไม่ใช่ในส่วนตัวนะครับ ส่วน งานเลี้ยงย่อมมีวันเลิกลาเนี่ย ในความหมายนี้นะครับ มันมีความรู้สึกอย่างหนึ่งอยู่นะครับ ในความหมายนี้คำพูดนี้ครับงานเลี้ยงย่อมมีวันเลิกลาคำว่างานเลี้ยงคืองานสังสรรค์คืองานสนุก เวลามนุษย์เราเวลาไป ตอนไปในอีกแบบนะยิ่งงานสังสรรค์ มีแอลกอฮอล์ด้วยเหรอเรียกว่า ลืมข่าวลืมอะไรมันจะสนุกเต็มที่ครับ เมื่อคนเราสนุก ความไม่เที่ยงนี่คือความไม่เที่ยงชนิดหนึ่งของเนี่ย มีสุขก็มีทุกข์ ขอให้การสนุกในครั้งนี้ งานเลี้ยงขอให้อย่าทุกข์แล้วกันก็แค่เห็นว่ามันคืนสู่สภาพเดิมก่อนที่เรามา ตอนที่เรามามันไม่ได้คึกคืนแบบนี้ มาเรียบๆพอมีแอลกอฮอล์มีอะไรหน่อย แสงสีเสียงก็กระหึ่ม ในที่สุดก็กลับคืนสู่ระบบเดิมคือเงียบก็กลับบ้าน เมื่อมันมีงานเริ่มมันก็มีงานเลิกลาอย่างที่เขาว่านะครับ มันคล้ายๆว่าเหมือนคนกำลังมีความสุขหรือคนที่ปรารถนาอยากให้เป็นอย่างนี้ตลอดไป แต่สุดท้ายมันก็มีวันจบนะครับ มันก็มีวันจบความสนุกรื่นเริงมันจะถึงที่จบลง นะครับ นะ ส่วน เรื่องคดีนะครับ เราก็จะพูดในมุมมองที่ว่า เดี๋ยวมันก็จบ เดี๋ยวมันก็จบใครที่มีความสุข ใครที่ได้ความสุขในคดีนี้บ้างมันจะมีไหมคนที่ได้ความสุข นะครับ คนที่ได้ความสุขก็คือคนที่ เขาเรียกว่าได้เงินและกล่อง ได้เงินและกล่องนั่นแหละครับคือคนมีความสุขครับ นะครับ ได้เงินและกล่อง ได้ความเข้าใจกันตอนนี้ได้ความ มีน้ำหนึ่งใจเดียวกันไม่มีหลายแบบนะครับน้ำหนึ่งใจเดียวในการทำชั่วก็มี สามัคคีเข้าไว้ด้วยสามัคคีแบบนี้มันไม่เหมือนสามัคคี คนจะทำอะไรทางที่ดีนะครับ สามัคคีของคนกระทำชั่วเนี่ย มันจะมีคำหนึ่งมาเกี่ยวด้วยคือสัจจะ ย่อมไม่มีในหมู่โจรนะ หมายว่ามันมีการร่วมกันบางอย่างเพื่อปกปิดเพื่ออำพรางซ่อนเร้น เพื่อไม่ให้ความผิดปรากฏต่อพวกเขา การสามัคคีของพวกเขาเนี่ยเราก็ไม่เรียกว่าสามัคคีแล้วนะ ก็เรียกว่าร่วมกระทำชั่วมีส่วนร่วม ในการกระทำผิด จึงต้องช่วยกัน รักษาสิทธิ์ของตัวเองที่ยังไม่ได้ ขออย่าเพิ่งได้รับสิทธิ์นั้น ขออย่าให้พวกตนได้รับสิทธิ์นั้นก็คือ การติดคุกติดตารางนะครับ แล้วก็เรื่องนี้มันมีคน ได้เงินได้ทองไปเยอะ ผมไม่ได้เจาะจงว่าใครนะ ความทุกข์ ในเรื่องนี้มีคน อิ่มเอมได้เงินไปเยอะ มันก็เลยไม่ทุกข์ คนที่มีส่วนในการทำให้น้องตายเนี่ย ความทุกข์ของเขามีแค่ว่า อย่าให้เรื่องแดง อย่าให้เรื่องแดง อย่าให้ความจริงในเรื่องนี้ปรากฏ นั่นคือความทุกข์ของเขานะครับ เขาไม่ได้ทุกข์เพราะว่าน้องเสียชีวิตนะครับ เขาไม่ได้ทุกข์เพราะน้องเสียชีวิต ท่าน ลอง มามองมุมนี้ว่าถ้าเขาเสียใจในการจากไปของน้องเนี่ย ถ้าเขารู้ว่าใครทำ แล้วถ้าเขายังปกปิดอยู่ ถ้าเขายังปกปิดอยู่ด้วยเงื่อนไขอื่นด้วยเหตุผลอื่น ยังไงก็ไม่เรียกว่าเขาเสียใจ ยังไงก็ไม่คิดว่าเขากำลัง ทุกข์ใจในการจากไปของน้องแล้วก็ไม่ต้องการหาคนร้ายเนี่ย ไม่ต้องการหาคนร้ายนี่ก็ไม่ใช่แล้วครับ นะครับดังนั้นความทุกข์ของคนที่ทำให้น้องตายเนี่ยไม่ใช่ทุกข์เพราะว่า เสียใจต่อการจากไปของน้องแต่ความทุกข์เขาตอนนี้ ทำอย่างไรก็ได้ อย่าให้มีหลักฐาน คำนี้ไปตรงใครหรือเปล่าเนี่ย อันนี้ผมพูดด้วยความสัตย์จริงครับ การจะปกปิดความชั่วไว้ให้นานที่สุดเนี่ยมันเป็นความทุกข์ครับ ดังนั้นคนเหล่านี้ไม่ได้เสียอกเสียใจในการจากไปของน้อง คนเสียใจคือคนที่ถูกกล่าวหานี่แหละครับ คือกลุ่มที่เสียใจ เขาเรียกว่า เนื้อไม่ได้กิน หนังไม่ได้รองนั่ง คือไม่ได้ประโยชน์จากเรื่องนี้เลย เขาเลยเทียบ เนื้อก็ไม่ได้กินกับเขา หนังที่จะเอามาปูเพื่อรองนั่งก็ไม่ได้ ได้จากเขา ยังจะเอากระดูกที่ไร้ประโยชน์เนี่ยมาถ่วงคอตัวเองให้มันหนักอยู่เนี่ย เอามาแขวนคอตัวเองเนี่ยนี่คือการทุกข์ โดยที่ไม่ได้ประโยชน์ในเรื่องเหล่านั้น ท่านลอง พูดท่านลองใช้มุมมองของท่านดูว่าการตายครั้งนี้ มันจะได้เห็นแรงจูงใจครับ มันจะได้เห็นแรงจูงใจ นะครับ อ้าวเนาะ ตอนนี้400ท่านขอบคุณมากครับนะฮะ400ท่านนะครับ อันนี้ชัดเจนเนาะ ใครเห็นด้วยกับผมว่าเมื่อกี้นะครับขอหัวใจรัวๆหน่อยครับ ผมพยายามจะค่อยๆสื่อไปให้ว่าพวกนี้ เดี๋ยวมันก็มีวันเลิกลา เดี๋ยวมันก็มีวันเลิกลา ผมจะให้เห็นธรรมชาติของคดีนี้มันผิดธรรมชาติครับ ส่วนคุณจะบอกว่าใครกลุ่มไหนคือคนร้ายก็คิดเอาเองนะครับ เป็นดุลพินิจของท่าน มันไม่มีคดีไหนหรอกครับที่มันเกิดเหตุแบบนี้แล้ว มันจะอธิบายย้อนแย้งกับหลักความเป็นจริงไปทั้งหมดเหมือนคดีนี้ ผมถือว่ามันผิดปกติ เด็กหายไป เรื่องมันเกิดเหตุก็คือ มีการอ้างว่าเด็กหาย ต่อมาก็เมื่อมีการ ได้ข้อมูลมากๆทุกคนลงความเห็นว่ามารู้ว่าน้องหายคือ9โมง อันนี้คือต่ำสุดนะครับคือแย่สุดแล้วนะข้อมูลนี้คือมาบอกว่ารู้ตัวว่าน้องหายตอน9โมงเนี่ย หมายความว่า จริงๆแล้วเนี่ย ถ้าอธิบายเป็นความรู้ที่ถูกต้อง คือน้องหายก่อน นะครับ เพราะตื่นมาบางบอกว่าตื่นมาหรือบางคนบอกสะดุ้งตื่นมา ก็9โมงหรือ9โมง1นาทีเนี่ย หมายความว่าน้องหายก่อน9โมง คงไม่ใช่เพิ่งหายไปตอนสะดุ้งก็เห็นหลังไวๆสิสะดุ้งตื่นมาอ้าวเฮ้ย เพิ่งหายเพิ่งหายก็เห็นหลังไวๆสิเด็กวิ่งอยู่ก็ต้องวิ่งตามสิ แสดงว่ามันหายก่อนนานแล้ว มันหายก่อนนานแล้ว นี่คือประเด็นเยอะๆ หายปุ๊บ4วัน11 12 13 14ไปพบ ร่างไร้วิญญาณของน้องเขา จึง มีข้อสงสัยว่า คนบ้าที่ไหนถ้า ตอนแรกคือมันเหมือนกับว่า มันคงเป็นความคิด ที่ลำบากเหมือนกันนะว่าจะวางแผนเรื่องนี้ยังไงอ่ะ มันดูล่องลอยเหมือนคนกำลังกลุ่มคนกำลังคิดลำบากใจในเรื่องนี้ที่มันเหมือนมันผิดพลาด มันไม่สมเหตุสมผลว่ามีคนเกลียดชัง ที่จะมาเอาไปฆ่าเนี่ย มันคงโง่มากนะจะเอาไปฆ่าแล้วเอามาวางไว้ คือเกลียดขนาดนั้นเอาไปขนาดนั้นเนี่ยเขาฝังตั้งแต่วันที่11 12แล้วมั้งครับ เขาฝังชาตินี้ก็ไม่เห็น แต่อันนี้จงใจให้ไปเห็นไง เรื่องมันเป็นแบบนี้ เอาแค่เวลาน้องหายนี่ก็เพี้ยนแล้วครับ จริงๆน้องหายก่อน9 โมงชัดเจน ชัดเจน แต่วิธีการเบี่ยงเบนอำพรางบิดเบือนเนี่ย มันมีความพยายามสูงมาก แต่ มันก็ไม่เนียนครับมัน ไปขัดแย้งในรูปการอื่นมันไปขัดแย้งกับรูปการอื่นไปด้วย นะครับ นะครับ ดังนั้นเรื่องนี้เนี่ย ผมถึงจะบอกว่า เดี๋ยวคนพวกนี้ก็จะได้เจอบาป เจอกรรมตามทันครับ ความทุกข์ในใจของพวกเขานั่นแหละครับมันคือบาป บาปก้อนแรกเพราะเขารู้เรื่องที่เกิดขึ้นมันคือบาปครับ คนพวกนี้จะไม่เปิดเผยตัวเองครับจะมาอยู่ตามสังคมปกติไม่ได้ครับ เพราะมันเป็นบาปในใจเขา อยู่ปกติไม่ได้ครับ ประการแรก มันเป็นคนฆ่าคนนะครับมันเป็นบาดแผลในหัวใจครับ มันเป็นการตราตรึงทางความคิดมันมีการวางแผนมีความคิด ถ้ามันพลาดก็คือมาจากความคิดเขานั่นแหละครับวางแผนเพื่อประการหนึ่งประการใดแล้วมันตายเนี่ยมันคาอยู่ในหัวเขามันคาอยู่ในใจเขา มันตำตาเขาตำใจเขาอยู่ นั่นคือความทุกข์ ก้อนแรกที่เขา ตั้งแต่เขาอยู่จนนี้จนถึงตอนตายเนี่ย เขาสลัดสิ่งเหล่านี้ออกไม่ได้ นะครับ มันย้อนแย้งว่าถ้ามีคนเกลียดชังน้องเขา ถ้าพยายามจะบอกว่า มีคนชั่วเกลียดชังน้องเขา ถ้าจะเอาไปฆ่าไปแกงเอาไปเนี้ย หรือจะเอาไปฆ่าไถ่หรือจะไปเอาทำอะไรก็แล้วแต่ครับ ผมเชื่อว่า ถ้าเขาทำคนที่เอาไปทำผิดพลาดเนี่ย เขาไม่เอามาทำเขาไม่เอาซากมาวางไว้หรอกครับ เขาไม่เอาซากมาวางไว้ การเอาซากมาวางไว้จึงผิดสังเกต มันเหมือนมีการต่อรองหรือเปล่าเพราะว่าเรื่องนี้มันผิดสังเกตมาก ใครจะเอาลูกเอาซากมาประจานครับ เพราะประจานมันก็จะ เดี๋ยวสักวันมันเรื่องมาถึงเขาอะนะครับ ดังนั้นถือว่า สิ่งนี้มันเหมือนการ จงใจ ร้องขอ หรือขอเปลี่ยนแปลงแนวคิดมันมีการเปลี่ยนแปลงแนวคิดอยู่ตลอดเวลาตั้งแต่ น้อง ไม่มีชีวิตผมเชื่อแบบนั้น ครับมันผมเชื่อแบบนั้นนะครับ นะฮะ ดังนั้นสิ่งนี้ ผมพยายามจะบอกว่าหนทางในการต่อสู้ของลุงพลเนี่ย มันมีช่องโหว่ที่จะให้ลุงพล คือฝั่งนู้นเนี่ย เขาทำแบบว่าทิ้งช่องโหว่ไว้มากครับ เขาทิ้งช่องโหว่ไว้หมดเลย นะครับ ทิ้งช่องโหว่ให้หมด นะครับ อย่างที่ผมว่าทำอะไรก็ มันไม่เป็นไปตาม คือวิธีเขาทำเนี่ยมันก็เหมือนวิธีหนึ่งที่เขาพยายามจะหาทางออกนี่แหละครับ แต่มนุษย์เราเวลาคิดเนี่ยมันจะคิดไม่ต่างกันมาก มันจะคิดไม่ต่างกันมาก เราไม่ได้ทำแต่ว่าเราก็พยายามคิด สมมติฐานที่เขากระทำอยู่เนี่ยเราสมมติฐานขึ้นได้ มันเป็นสมมติฐาน นะครับ ความจริงนั่นน่ะจนกว่าคนกระทำ จะเฉลยออกมาเท่านั้น จึงจะรู้นะครับแต่เราสมมติฐานไปข้างหน้า คนพาเด็กหายไปขนาดนี้ ถ้าเป็นคนอื่นเขาไม่เอาไว้ทำซากหรอกครับ ไม่มีใครรู้ด้วยว่าเป็นใครอ่ะ เข้าใจนะฮะ แต่การตายไปหลายวันเนี้ยสามารถ ฝัง เผา เสร็จแล้วก็ เอาขึ้นมาใหม่แล้วฝังใหม่ขึ้นมาใหม่ฝังใหม่ได้โดย 3-4 วันเนี่ย แบบไม่มีใครรู้เรื่องเลย แต่อันนี้มันถึงผิดปกติไงครับ ผิดปกติ นะครับแค่ตรงนี้ก็เห็นว่า ไม่เกี่ยวกับลุงพล โยนลงเหวก็จบใช่ครับ ตัวเล็กๆเนี่ย ฝังก็ขุดไม่กี่ อึดใจอ่ะ จะทำอะไรก็หายอ่ะจะทำอะไรก็หายครับ ไม่มีใครรู้ด้วย ถ้าอ้างว่าหายไปโดยไม่มีใครรู้เรื่องเนี่ย ไม่มีใครเห็นอุ้มเห็นอะไรเลยเนี่ยมันก็ผิดสังเกตแล้ว ดังนั้นจึงตัดประเด็น คนที่จะพาออกไป อื่นๆได้เลย นะครับ ถ้าพาไปต้องเป็นระบบ ภายในแน่ครับ ถ้าจะมีการพาไปต้องเป็นระบบภายในแน่เพราะว่า แค่อ้างว่ามีคนหลับ หรือไม่หลับเนี่ย ผมเชื่อว่ามันไม่ใช่ ไม่น่าจะใช่ อันนี้น่าจะสร้างขึ้น อันนี้ข้อสังเกตนะครับข้อสังเกตน่าจะสร้างขึ้น สร้างเงื่อนไขสร้างเรื่องนี้ขึ้น มันมีหลายอย่างผมวิเคราะห์ว่ามันเหมือนสร้างเงื่อนไขมาใหม่ภายหลังด้วยซ้ำนะครับ แต่ผมก็แปลกใจว่า ทำไม ไม่อยู่ในประเด็นที่จะ นำมาแสวงหาความจริงนั่นแหละครับ ผมสงสัยอยู่ตรงนี้นะฮะ ส่วนเวลาน้องหายก็ชัดเจนมากครับ สวัสดีครับอ๋อตุ้มโฮมเยอะเลยเนาะแสดงว่าตุ้มโฮมเยอะนะ ขอบคุณมากครับโอ้ถ้ามีงานตุ้มโฮมได้600นี่ก็บุญแล้วนะขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับที่มากดเป็นกำลังใจนะครับอ๋อเกือบถึงพันแล้วนะขอบคุณมากครับ บางคนออกมากดให้อาจารย์อาจจะ <laughs> นั่งกินให้อร่อยนะ ถ้านั่งแล้วดูแต่มือถือเนี่ยเดี๋ยวมันไม่ได้รสชาตินะครับไม่ได้รสชาตินะครับ นะฮะ ช่องโหว่นี่แหละครับ ช่องโหว่เนี่ย เป็นช่องโหว่ที่ใครก็ได้ครับถ้าปรากฏว่าเป็นพยานหรือเป็นอะไรขึ้นมานะถ้าคุณจะไปเล่นกับพยานเนี่ย มันเป็นช่องโหว่ให้ถามได้เยอะมากครับ เพราะว่าลุงพลไม่ได้ปรากฏอยู่ในเรื่องนี้ ลุงพลไม่ได้ปรากฏอยู่ในเรื่องนี้ ชัดเจนนะครับ เพราะลุงพลไม่ได้ปรากฏอยู่ในเรื่องนี้ แล้วจะมาพูดเรื่องลุงพลด้วยว่า ทำอยาก คือการต่อสู้ครั้งนี้นะครับ อาจจะอยู่ในใจลุงพลไปแล้วก็ได้ครับแต่ว่า เดี๋ยวรอให้ถึงวันที่ 8รอให้ถึงวันที่8มีนาคมก่อน นะครับเราค่อยจะมาดูว่าลุงพล ได้ตัดสินใจอย่างไรนะครับ ตอนนี้ก็ปล่อยให้ลุงพลได้ เล่นลมหนาว โต้ลมหนาว นะครับ ว่า ผมเชื่อว่าลุงพลเห็นแนวทางในการต่อสู้แล้วล่ะครับ แต่ก็ต้องดูว่า